วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูไก่ป๊อปไม้ละสามบาทครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากวันนี้นะครับผมจะใช้ชิ้นส่วนของอกไก่นะครับ อกไก่หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะชิ้นใหญ่ประมาณนี้นะ ขั้นตอนนี้เราจะนำมีดเนี่ยมาแล่อกไก่ให้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะแล่ให้มันเป็นเส้นๆนะครับ ความหนาของอกไก่เนี่ยก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรกำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะ และเราก็จะนำอกไก่เนี่ยมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะนำไก่เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ความยาวเนี่ยก็ประมาณสองข้อนิ้วกำลังดีนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มจากนะครับผมจะใส่รสดีไก่นะครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบไม่พูนนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือครับครึ่งช้อนชานะ เป็นเกลือแกงป่นนะครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนะ หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนะ ใส่ให้มีความหอมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะคลุกทั้งหมดให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะหมักไก่นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อครับ เราจะนำไก่เนี่ยมาเสียบง่ายๆเลยนะครับ เวลาเสียบก็เสียบปกตินะเพื่อนๆ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับ เสียบจากล่างขึ้นบนนะครับ นี่ เราจะนำแป้งทอดกรอบนะครับ อันนี้ผมใช้ของยี่ห้อครัววังทิพย์นะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้นะครับ นำแป้งเทลงไปเลยครับ พอใส่แป้งทอดกรอบเสร็จนะครับ ผมจะตามด้วยน้ำเย็นจัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะตีแป้งทั้งหมดให้มันเข้ากันเลยครับ ในการใส่น้ำนะครับ ผมจะค่อยๆเทน้ำใส่นะครับ ผมจะไม่ได้เทน้ำพรวดเดียวนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราเทพรวดเดียวเนี่ย ถ้ามันเหลวไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะนำรสดีนะ ใส่ไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้แป้งเนี่ยมันมีรสชาตินะครับ แล้วก็ผสมให้มันเข้ากันอีกรอบครับ แล้วก็ดูความหนืดของแป้งนะเพื่อนๆ อย่าให้มันเหลวนะครับ นำไก่นะ ไปคลุกกับแป้งฝุ่น ไปคลุกกับแป้งเหลว เสร็จแล้วนะครับนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ คลุกให้ทั่วเลย ก็จะนำไก่เนี่ยนำลงไปเลยนะครับ ในการทอดอะครับเพื่อนๆ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงอะครับ มันจะสุกเร็วเฉพาะส่วนนอกนะ เราจะให้มันสุกเท่ากันนะครับ ตอนนี้นะครับ